สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ ขอเสนอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวของโปรตุเกสที่มีความเกี่ยวเนื่องกับไทยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจมากนะคะ เรื่องแรกคือชุมชนกุฎีจีน ชื่อของชุมชนกุฎีจีนเริ่มเกิดขึ้นจากการที่พ่อค้าชาวจีน มาหยุดตรวจสภาพเรือและสินค้า ก่อนจะเดินทางต่อไปยังกรุงศรีอยุธยา และได้มาสร้างศาลเจ้าไว้ และในศาลเจ้ามีพระภิกษุจีนมาพำนักอยู่ จึงเป็นที่มาของชื่อกุฎีจีนค่ะ ต่อมาพ่อค้าฝรั่งและมุสลิม เมื่อต้องมาพักแรมที่นี่ก็นำเงินที่ได้จากการค้าขายมาสร้างศาสนสถานของตน ในชุมชนแห่งนี้จึงมีทั้งวัดทั้งศาลเจ้าโบสถ์คริสต์และมัสยิดอยู่ในที่เดียวกัน เป็นที่มาของชื่อชุมชน 3 ศาสนา 4 ความเชื่อนะคะ การท่องเที่ยวในชุมชนกุฎีจีน จึงเป็นเสมือนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ตลอดช่วงกว่า 200 ปีที่ผ่านมาค่ะ วัฒนธรรมที่โดดเด่นที่สุดและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน เห็นจะเป็นวัฒนธรรมของฝรั่งโปรตุเกสที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี จนได้รับพระราชทานที่ดินให้ตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ชาวโปรตุเกสผู้กล้าหาญร่วมทัพกู้เอกราชกับพระเจ้าตาก ภายหลังการสถาปนากรุงธนบุรี พระองค์จึงพระราชทานที่ดินให้ ที่เห็นอยู่นี้คือโบสถ์ซางตาครูส ไม่ใช่โบสถ์ที่สวยที่สุดนะคะ แต่เป็นโบสถ์ที่มีประวัติศาสตร์ของชาวแคทอลิก ให้จดจำหลายอย่าง คำว่าซางตาครูสเป็นภาษาโปรตุเกสค่ะ แปลว่ากางเขนศักดิ์สิทธิ์ ตัวอาคารของโบสถ์เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิกและเรเนซองส์ค่ะ ลักษณะโดดเด่นคือหอระฆังทรงแปดเหลี่ยม ประดับด้วยไม้กางเขนบนยอด ตัวอาคารก่ออิฐประดับลายปูนปั้น ส่วนล่างเป็นห้องโถงประกอบด้วยซุ้มโค้งที่สอดรับกัน ตกแต่งด้วยกระจกสีที่ถ่ายทอดเรื่องราวจากพระคัมภีร์ รวมทั้งกระจกสเตนกลาส 3 บานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ แม้ตัวโบสถ์จะถูกระเบิดจากสงครามโลกครั้งที่2 จนต้องสร้างใหม่เป็นหลังที่3 คือหลังที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ สิ่งที่ยังคงตกทอดมาจนถึงปัจจุบันสำหรับชุมชนกุฎีจีน อีกเรื่องก็คือเป็นเรื่องของอาหารการกิน โดยเฉพาะขนมฝรั่งกุฎีจีน ซึ่งถือได้ว่าเป็นขนมโบราณที่ยังคงยึดสูตรตามตำรับดั้งเดิมของชาวโปรตุเกสนะคะ เป็นลูกผสมระหว่างจีนกับฝรั่ง มีลักษณะคล้ายขนมไข่ ตัวขนมเป็นต้นตำรับของโปรตุเกส ขณะที่หน้าของขนมเป็นแบบจีน ที่ประกอบไปด้วยฟักเชื่อม ซึ่งคนจีนเชื่อกันว่า ถ้าทานแล้วจะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ คลิปนี้จะบอกวิธีในการทำขนมฝรั่งแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากการตีไข่และน้ำตาลให้ขึ้นฟู แล้วนำมาผสมกับแป้งสาลี ก่อนจะนำมาหยอดใส่พิมพ์แล้วเข้าเตาอบโบราณทำให้ขนมมีความกรอบนอกนุ่มใน และมีความหอมแบบเฉพาะตัวค่ะ และยังมีขนมไทยหลายชนิดนะคะ ที่มีตำรับดั้งเดิมมาจากขนมของชาวโปรตุเกสที่เผยแพร่โดยท้าวทองกีบม้า หรือชื่อเดิมว่ามารีกีมาเดอปีนาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นโปรตุเกสในสมัยอยุธยานะคะ เป็นสุภาพสตรีช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เธอเป็นภรรยาของเจ้าพระยาวิชาเยน ขุนนางกรีกที่ทำราชการในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเป็นผู้ที่ทำสูตรขนมที่ถูกดัดแปลงให้ถูกปากคนสยาม ได้แก่ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เป็นต้น ดังที่เห็นในภาพนะคะ คลิปพิเศษนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และพึงพอใจในการรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลและภาพจากเว็บ thairath.co.th นะคะ